อยากขอบคุณเขาครับที่อดทนแล้วก็อยู่ด้วยกันมา จนถึงทุกวันนี้ทั้งหมดก็ 13 ปี ก็ถึงแม้ว่าเหมือนจะอาจจะมีระหองระแหงกันบ้างแต่ก็ยังกลับมาหากันได้ทุกครั้งก็ขอขอบคุณมากๆที่ ปรับตัวทำความเข้าใจแล้วก็เข้าหากัน ครับผมก็ต่อจากนี้ก็สัญญาครับว่าจะทำให้เจ้าสาวมีความสุขมากๆไม่เสียใจที่เลือกผม ครับผม
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอใช้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชี วิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือ
ก็ขอบคุณที่จับมือกันมาถึงทุกวันนี้ค่ะเพราะไม่คิดว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดๆนี้ได้เหมือนกัน ขอบคุณที่เขาแบบดูแลเรามาตลอดค่ะต่อจากนี้ไปก็จะขอจับมือกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะขออยู่กับคุณตลอดไปแล้วก็เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะ
นะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่กรุณาสละเวลามาเข้าร่วมพิธีมงคลสมรสของผมแล้วก็หนูนิในวันนี้ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เข้ามาร่วมหนึ่งในความทรงจำที่ดีครับผม
เจ้าสาวจะกล่าวขอบคุณด้วยไหมครับ
ก็ขอบคุณ ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลามาวันนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อาจจะขรุขระไปบ้างแต่ก็เพื่อนๆก็ support ดีมากๆขอบคุณมากจริงๆค่ะ